ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการ ไวพูเลอร์ ทีวี นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลองรถคันใหม่ของผมครับ เพิ่งซื้อได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูการลองรถของผมได้เลยนะครับ นี่เป็นการลองรถครั้งแรกของผมนะผมโอ้มันสุดยอดจริงอะ รถนี่ ขนาดซื้อมาไม่ถึง 24 ชั่วโมงยังขนาดนี้ครับถ้าผมใช้ไปคงไม่ ประกันก็ยังไม่จ่ายนะครับผมก็ขอจบรายการไปเพียงแค่นี้นะครับ